ครับพี่น้องบ่าวสิงคานเนาะมื้อนี้ก็มาตามเลขธูปยายคือเก่าครับพี่น้องเนาะ พอดีมื้อนี้วันพระครับพี่น้องเนาะ เลขธูปยายนี่เงินแสนแตกมาแล้วพี่น้องเนาะรอบหนึ่ง ผมเองก็ได้ใส่ย้อนยายอยู่เนาะยายเราใจดีแฮงเนาะแบ่งใส่กับพี่น้องเงินแสนแตกอีกรอบหนึ่งแล้วได้พี่น้องธูปยายเนาะเฮาก็มาตามธูปยายในกันครับพี่น้องมื้อนี้เนาะ รู้สึกว่าไหม้ไวแฮงครับพี่น้อง ตั้งกล้องแทบบ่ทันเลยพี่น้องมื้อนี้เนาะ เฮาก็มาเบิ่งเลขธูปยายของเพิ่นครับพี่น้องเนาะยายเพิ่นมื้อนี้ก็มาตามลาวเด้อพี่น้อง วันพระครับพี่น้องมื้อนี้ยายว่าตามลาวอย่างเดียวครับพี่น้องไทยจึงค่อยเอาเนาะ เพิ่นตามลาวหรือตามไปต่างประเทศเด้อพี่น้องมื้อนี้ เพิ่นสิพาไปเที่ยวต่างประเทศพี่น้อง ยายอายุก็เก้าสิบเอ็ดปีแล้วพี่น้องเนาะ เราสิไปต่างประเทศพี่น้องมื้อนี้เฮาก็มาเบิ่งหรือมาเอาในในกันกับบ่าวสิงคานเนาะ เลขธูปยายครับพี่น้องแสนแตกมาแล้วเนาะ รู้สึกว่าช่วงนั้นเข้าติดๆกันสี่งวดซ้อนครับพี่น้องเนาะ ก็เว้นมาอยู่สองงวด แล้วก็มาเข้าอีกสองงวด แล้วก็เว้นอีกงวดหนึ่งครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็วันพระ เราก็ขอคือเก่าครับพี่น้องเนาะ เราว่า มื้อนี้ตามลาวอย่างเดียว หรือไปต่างประเทศอย่างเดียวครับพี่น้องเนาะไปเที่ยวต่างประเทศแล้วว่า ไปเที่ยวไทยค่อยว่ากันยังหลายมื้ออยู่แล้วว่า มื้อนี้ก็สิพาไปลาวก่อนหรือไปต่างประเทศ ไปหาซื้อผลไม้อยู่ต่างประเทศพี่น้องเนาะมื้อนี้ เฮาก็ไปเที่ยวนำกันกับยายเนาะครับพี่น้องมื้อนี้ ยายเพิ่นพาไปเที่ยว ต่างประเทศเฮาก็ไปด้วยกันกับบ่าวสิงคานเนาะพี่น้องมื้อนี้มักจึงเอาเด้อพี่น้องบ่มักก็ผ่านไปเนาะ มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็มาเฮ็ดคลิป ยายเพิ่นเพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้อง ทำคลิปเพื่อเป็นแนวทางเบิ่งแล้วก็พิจารณญาณนำกันครับพี่น้องเนาะการเฮ็ดคลิปนี้ก็เฮ็ดเพื่อเป็นแนวทางครับพี่น้องเนาะ เฮ็ดเพื่อเป็นแนวทางครับพี่น้องเนาะเราก็มาเบิ่ง เลขธูปยายในกันครับพี่น้องยายว่าสิพาไปเที่ยวเที่ยวต่างประเทศมื้อนี้ครับพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็วันศุกร์วันที่แปดพอดีครับพี่น้อง เฮาก็ไปเที่ยวนำกันกับยายเนาะพี่น้องเนาะ ยายว่ามักจึงเอาเนาะบ่มักก็ผ่านไปเด้อพี่น้อง ยายเราเป็นคนชอบเสี่ยงดวงทางนี้ครับพี่น้องเนาะเพราะว่าเลขธูปเพิ่นก็แสนแตกมาแล้วเนาะพี่น้อง ก็บ่เป็นหยังเฮาก็มาเบิ่งในกันกับบ่าวสิงคานเนาะพี่น้องมักจึงเอามักจึงตามครับพี่น้อง มื้อนี้เราก็ให้มาเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี หรือเป็นสะพานบุญ ให้พี่ให้น้องเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเฮา เพิ่นว่ายายว่าจั่งใดเมื่อกี้ คันคนบ่มีดวงเบิ่งได้ก็บ่เอาดอกบ่าวเชียงคานเราว่าเนาะ ก็เป็นโชคไผหมานมันเราว่า คันคนมีบุญวาสนาเบิ่งปึ๊บถูกใจแล้วก็นำเลยเราว่าก็ได้คือเก่าเราว่าโอ้ ยายเราบอกหัวเตอหัวเติงครับพี่น้องเนาะเมื่อคืนเพิ่นก็ว่า เมื่อคืนฝันดีแฮงเด้บ่าวเชียงคานเพิ่นว่าเนาะแต่เราก็บ่ได้เล่าความฝันให้ฟังเนาะ ว่ายายเพิ่นฝันแบบใดเพิ่นก็บ่ได้เล่าความฝันให้ฟังครับพี่น้องตอนนี้เพิ่นก็ไปวัดแล้วล่ะครับพี่น้องเนาะ เพิ่นก็เตรียมจังหันไปวัด ของเพิ่นคือเก่าล่ะพี่น้องเพราะว่าเป็นวันพระเนาะพี่น้องเฮา ผมเองก็อยู่เรือนเพิ่นก็ ถ่ายคลิปส่วนยายเพิ่นก็ไปวัดล่ะพี่น้องแต่ มาคุยกันแป๊บหนึ่ง ยายเราว่าฝันดีแฮงครับพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันดีแฮง เฮาก็มาตามด้วยกันครับพี่น้องเฮาว่ายายเพิ่นมีโชค มีชัยเนาะ งวดนี้ครับพี่น้อง ของวันศุกร์เด้อพี่น้องเนาะยายว่าไปต่างประเทศอย่างเดียวมื้อนี้ บ่าวเชียงคานเดี๋ยวสิพาไปเที่ยวต่างประเทศหรือไปเมืองลาวข้ามโขงเนาะเราว่า เพราะว่ายายมื้อนั้นข้ามโขงมันเข้าสองมื้อซ้อนเด้อพี่น้องเนาะ เข้าสองมื้อซ้อนเด้หลังจาก ไปเที่ยวไทยกลับมาสามสามงวดติดๆไปเที่ยวไทยเนาะ แล้วก็มาเข้า ไปต่างประเทศสองงวดติดๆครับพี่น้องสองมื้อซ้อนเลยโอ้ แต่เรา ไปลาวไปเที่ยวเมืองนอกนี่เราหนักเลยมื้อนั้นครับพี่น้องเนาะถือว่าได้หลายเติบ ก็บ่เป็นหยังโชคไปหมานมันเนาะเราว่า เฮาก็มาเบิ่งลืมเอาแนวทางในกันครับพี่น้องมื้อนี้ เลขธูปยายเนาะ เป็นเลขธูป การเฮ็ดคลิปก็เพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้องการทำคลิปก็เพื่อเป็นแนวทางเบิ่งแล้วเฮาก็ต้องพิจารณาได้พี่น้องเนาะ การเฮ็ดคลิปก็เฮ็ดเพื่อเป็นแนวทางเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ มักจึงเอาครับพี่น้องบ่มักเฮาก็ผ่านไปเนาะ ครับพี่น้อง ก็ยังดีอยู่ ยายเพิ่นก็ยังคิดฮอดคือเก่าเนาะว่าบ่าวเชียงคาน มื้อนี้วันพระแล้วหลงบ่เราว่าก็โทรมาคือเก่าล่ะพี่น้อง ก็ว่ากำลังตื่นอยู่ยายว่า เฮ็ดพู้นเฮ็ดพี้อยู่ มาเด้อมาเด้อเราว่าผมก็พาวอยู่ว่าพี่น้องไปฮอดแล้วจูดเรียบร้อย ตั้งกล้องแทบบ่ทันธูปก็รู้สึกว่ามื้อนี้แปลกแฮงพี่น้องเนาะธูปยายเพิ่นไหม้ไว ผมตั้งกล้องแทบบ่ทันเลย ไหม้ลงจั่วๆเลยจังว่าโอ้ยจังว่ามาฮอดผมถ่ายก่อนน้อยน้อยเดียว พอดีถือว่าเมื่อยมือเนาะก็ว่าสิใส่ขากล้องบ่ทันโอ้ เพื่อใส่ขากล้องแล้วใส่ไหม้ได้ครึ่งหนึงเลยพี่น้องมื้อนี้รู้สึกว่า ธูปยายไหม้เร็วแฮงมื้อนี้พี่น้องไหม้ไว ผิดปกติเนาะ น้ำซ้ำยายว่าฝันดีโอ้สาธุเด้อเลขยายมื้อนี้ ให้เข้า ตรงๆเลยเด้อสามโตมื้อนี้เนาะ ให้ไปเที่ยวต่างประเทศสามโตตรงๆเลยเด้อยายเอ้ย ตัวเลขธูปเนาะพี่น้องบ่ทันได้บอกให้พี่น้องฟังอยู่เลขธูปเพิ่นก็ตามสายตาของบ่าวเชียงคานก็ห้าหกสามครับพี่น้องเนาะ ตามสายตาของบ่าวเชียงคานก็ห้าหกสามเด้อพี่น้องเลขธูปยายอายุเก้าสิบเอ็ดปี เลขธูปครับพี่น้อง ห้าหกสามครับพี่น้องเบิ่งแล้วก็เขียนไว้เลยครับพี่น้องเนาะเบิ่งคลิปแล้วก็เขียนไว้ มักจึงตามครับพี่น้องเนาะ หันเฮามาเข้ากับไปเที่ยวด้วยกัน ประเทศลาวครับพี่น้องมื้อนี้เนาะ ไปหาซื้อผลไม้อยู่ต่างประเทศล่ะพี่น้องมื้อนี้ หาซื้อผลไม้อยู่ต่างประเทศเนาะอันมักจึงไปครับพี่น้องเนาะ ห้าหกสามครับพี่น้องเนาะ อันมักจึงไปในกันครับพี่น้อง ยายว่ายายเราก็บ่อยู่ดอกไปวัดละพี่น้องเนาะแต่เราบอกว่า ฝันดีครับเราว่าเนาะ บ่าวเชียงคานมื้อนี้ฝันดีแฮงแล้วว่าเนาะ แต่ว่าก็ขอเฮ็ดคลิปเราก็หลายรอบผมเองเลยบ่อยากบอกกับเราหลายเนาะว่าเพิ่นก็อายุหลายแล้ว เพิ่นบ่อยากเข้ากล้องพี่น้องเนาะบ่อยากถ่าย แต่เราก็ให้เว้าให้หยังได้อยู่ แต่เราบ่อยากเข้ากล้องก็เลยอ่ะก็บ่เป็นหยังเอาแต่เลขธูปยายนี่แหละ เอาเลขธูปเอาหยังเพิ่นไปเนาะพี่น้องเพื่อเป็นสะพานบุญให้พี่ให้น้องเฮาเนาะผู้ที่เข้ามาเบิ่งแล้วเพิ่นมัก เพิ่นจึงตามจังซี่นะพี่น้องเกิดว่ามันเข้าก็โชคดีไปเนาะ ก็บ่มีไผฮู้เด้พี่น้องว่าเลขสิออกตัวใดเนาะบ่มีไผฮู้เนาะ ว่ามันสิออกบ่หรือบ่ออกจังซี่นะพี่น้องก็บ่มีไผฮู้ ก็เฮ็ดคลิป ก็เฮ็ดเพื่อเป็นแนวทางครับพี่น้องมักจึงเอาเนาะบอกไว้มักจึงเอาบ่มักเฮาก็ผ่านไปครับพี่น้องการเฮ็ดคลิป ก็บ่มีไผฮู้ว่าเลขสิเข้าหรือบ่เข้าครับพี่น้องเนาะเป็นการโชคไผหมานมันก็ว่าได้พี่น้องเนาะบุญวาสนา ของคนเฮามันบ่ซ้ำกันครับพี่น้องเนาะ ผมเองบ่าวเชียงคานมื้อนี้ก็มาเฮ็ด คลิปยายเพิ่นคือเก่าเนาะเลขธูปยายเพิ่นแสนแตกมาแล้วพี่น้องเนาะก็ยังดีอยู่เพิ่นให้โอกาสบ่าวเชียงคานมาเฮ็ดคลิปเนาะ ผมเองบ่าวเชียงคานก็ขอบคุณทุกท่านเด้อที่เข้ามาเบิ่งและเข้ามาชมบ่าวเชียงคานเนาะจะได้กดไลค์กดแชร์ออกไปครับพี่น้องก็เป็น มื้อนี้ได้ครับพี่น้องเนาะเป็นไปเที่ยว ต่างประเทศมื้อนี้ครับพี่น้องก็พยายามกดแชร์ออกไปไวๆครับพี่น้องเนาะกดแชร์ออกไปเพื่อพี่น้องเฮาจะได้เห็นคลิปตัวนี้เนาะ ผมเองบ่าวเชียงคานก็ขอบคุณทุกท่านเด้อที่เข้ามาเบิ่งและเข้ามาชมบ่าวเชียงคานและกดไลค์กดแชร์ครับผมผมเองขอสวัสดีครับผม